สวัสดีครับ ผมอาจารย์สุลต่าน ต้องขอขอบคุณผู้ติดตามทุกๆท่านนะครับ ที่เข้ามาเยี่ยมชมในช่องของผม ไม่ว่าท่านที่เข้ามาทางช่อง YouTube ก็ดี หรือจะเป็น Facebook Page ร้อยดาวกระทบดวงก็ดี ผมต้องขอขอบคุณทุกๆท่านเลยครับ สำหรับในวันนี้ก็จะเป็นส่วนของท่านที่มีลัคนาสถิตอยู่ราศีธนู แต่จะเป็นคำพยากรณ์ในเดือนตุลาคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด และผมต้องขอประชาสัมพันธ์นะครับว่าหากท่านใดมีโอกาสเข้าไปติดตามผมด้วยนะครับ ใน Facebook Page ร้อยดาวกระทบดวงครับ ในนั้นก็จะมีความรู้ดีๆ บทความดีๆ รวมถึงคำพยากรณ์ที่นอกเหนือจากใน YouTube นี้ ท่านก็สามารถเข้าไปติดตามได้เลยครับ และในการที่ทุกๆท่านนั้นฟังคลิปวิดีโอพยากรณ์ลัคนาทั้ง สิบสอง ราศีนี้ ก็ขอให้ทุกๆท่านนั้นดูเป็นเพียงแนวทางพอ แต่อย่าไปเครียดแล้วก็อินมากจนเกินไป เพราะว่าพื้นฐานดวงชะตาแต่ละท่านนั้นไม่เหมือนกัน การที่ผมจะพยากรณ์ให้ตรงใจใคร ร้อยเปอร์เซ็นต์ นั้นคงเป็นไปได้ยาก ทีนี้เพื่อเป็นการไม่ให้เสียเวลา ผมก็ขอเข้าเรื่องเลยนะครับ ดวงลัคนาราศีธนู ประจำเดือนตุลาคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด จะเป็นอย่างไรติดตามชมได้เลยครับ ดวงชะตาของลัคนาราศีธนูในเดือนนี้ ดาวพฤหัสบดีเป็นดาวเกี่ยวกับผู้หลักผู้ใหญ่ หลังวันที่ สอง ตุลาคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ดาวผู้ใหญ่โคจรเข้าสู่ภพมรณะ แสดงว่าลัคนาราศีธนูนั้นบางทีมักขาดที่พึ่งจากผู้ใหญ่ในระยะนี้ ขาดการสนับสนุน บางทีผู้หลักผู้ใหญ่ให้คุณไม่เท่าที่ควร รวมถึงหากท่านเข้าหาผู้ใหญ่ระดับสูง ท่านควรจะมีสติไว้ให้มาก เป็นช่วงที่ท่านนั้นควรพึ่งพาตัวเองไว้ให้เยอะ ดวงชะตาของตัวท่านเองยังไงก็ยังไม่ตกในระยะนี้ เพราะอย่างน้อยพฤหัสบดีนั้นก็ถือว่าเป็นดาวประจำตัวท่าน เมื่อจรได้ตำแหน่งดาวอุดแล้ว ตัวท่านเองยังมีความโดดเด่น ยังมีความรุ่งเรืองในชีวิตได้ ดาวพระเสาร์เป็นดาวการเงินในเดือนนี้ก็เรียกได้ว่าจรเข้าสู่ภพเป็นมรณะแก่ดาวประจำตัวท่าน จึงส่งผลทำให้ตัวท่านเองนั้น มักจะมีภาระรายจ่ายในเรื่องของการงานค่อนข้างเยอะ หากหลายท่านทำงานร่วมกันเป็นทีมก็ต้องระวังการขัดแย้งกันได้ บางท่านหุ้นส่วนก็อาจจะดูห่างไป ดวงชะตาท่านตอนหลังวันที่ ยี่สิบสาม ตุลาคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ดาวพุธเป็นดาวการงานโคจรเข้าสู่ภพวินาศของลัคนาราศีธนู แสดงว่าหลัง ยี่สิบสาม ตุลาคมเป็นต้นไป ตัวท่านเองบางทีทำอะไรต้องระวัง บางทีการงานเกิดความเสียหายได้ หรือบางทีดวงชะตาท่านเองอาจจะเป็นการเปลี่ยนแปลงทางด้านการงานไปสู่อีกจุดหนึ่ง การเปลี่ยนแปลงทางด้านการงานนั้นถือว่าเป็นการเปลี่ยนแปลงที่ให้คุณ ยังเป็นการเปลี่ยนแปลงไปสู่จุดที่ดีได้ เนื่องจากมีดาวสุภเคราะห์ให้โชคให้คุณยังพาดผ่านพบการงานในดวงชะตาท่านครับ ต่อไปจะเป็นวาสนาในเรื่องของการเงินของลัคนาราศีธนู ดวงชะตาท่านการเงินในเดือนนี้ตั้งแต่ดาวพฤหัสบดีย้ายราศีมาในวันที่ สอง ตุลาคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด พระเสาร์เป็นดาวการเงิน คือดาวพระเสาร์จะทำมุมขัดกับดาวพฤหัสบดี ซึ่งเป็นดาวประจำตัวท่าน จึงส่งผลทำให้การเงินมักรั่วไหล มักเก็บเงินไม่อยู่ ท่านมักมีภาระทางด้านการเงิน บางท่านก็เสียเงินไปกับการซ่อมบ้าน ซ่อมรถ หรือแม้กระทั่งการรักษาพยาบาลในเรื่องสุขภาพของท่านก็ตามแต่เพราะว่าสิ่งที่ท่านต้องระวังอีกมุมหนึ่งก็คือพฤหัสบดีเป็นดาวประจำตัวได้โคจรเข้าสู่ภพที่แปด เป็นภพมรณะภพการเจ็บป่วย ลัคนาราศีธนูก็ต้องดูแลเรื่องสุขภาพไว้ให้มาก แต่ดวงชะตาท่านเองก็ยังมีโชคลาภประเภทได้เงินชดเชย ได้เงินมรดก หรือเป็นทรัพย์สินที่ใครไม่เอาแล้ว มาตกถึงมือท่าน แต่อย่างไรก็ตามแต่ดาวศุภเคราะห์เป็นดาวให้คุณยังนำหน้าดาวประจำตัวท่านหลายดวงจึงส่งผลทำให้อย่างน้อยโชคลาภทางด้านการเงินในเดือนนี้ท่านนั้นก็ยังมีเข้ามาได้ ความราบรื่นในชีวิตก็ยังดี อย่างน้อยความโชคดีทางด้านการเงินท่านยังมีครับ ช่องทางในด้านการเงินท่านยังมี รวมถึงความราบรื่นในชีวิตก็ยังมีได้ครับ ต่อไปจะเป็นวาสนาในเรื่องความรักของลัคนาราศีธนู ลัคนาราศีธนูสำหรับท่านที่มีคู่ครองอยู่แล้ว ในเดือนนี้เราจะสังเกตว่าดาวพระอังคารนั้นเป็นดาวเจ้าเรือนวินาศจะเดินร่วมกับดาวพุธซึ่งเป็นดาวคู่ครองของลัคนาราศีธนู จึงส่งผลทำให้ตัวท่านเองต้องระวังการขัดแย้งกับคู่ครองอาจจะเป็นเรื่องของคนอื่น รวมถึงบางท่านก็มักจะดูห่างกับคู่ครองในระยะนี้ แม้ว่าหลัง ยี่สิบสาม ตุลาคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ไปแล้ว ดาวพุธเป็นดาวคู่ครองก็จะจรเข้าสู่ภพที่เรียกว่าวินาศในดวงชะตา บางทีก็เหมือนกับคู่ครองนั้นเป็นคลื่นใต้น้ำพร้อมที่จะระเบิดและขัดแย้งกับท่านได้เสมอแนะนำว่าหากมีโอกาสท่านนั้นควรเปิดใจคุยกับคู่ครองไว้ให้มาก อะไรที่ยอมกันได้ก็ยอมกันไปครับ และทุกอย่างก็จะดีขึ้นเองเป็นลำดับ สำหรับท่านที่ยังโสดหรือยังไม่มีคู่ครอง โดยมากโชคทางด้านความรักในเดือนนี้ยังไม่ดีเท่าที่ควร บางทีรักใครชอบใครก็ตามแต่อุปสรรคในด้านความรักก็ถือว่ามีมาก รวมถึงคนที่ท่านชอบก็อาจจะยังไม่เปิดใจกับท่านในระยะนี้ บางทีคนที่ท่านชอบก็อาจจะไม่ได้มีท่านแค่คนเดียว บางทีก็เป็นรักที่ดูคลุมเครือ หากท่านรักใครชอบใครสักคนหนึ่งก็ควรเผื่อใจเอาไว้บ้างครับ สำหรับลัคนาราศีธนูนั้นก็คงมีเพียงเท่านี้